ห้าร้อยเก้าสิบแปดครับพี่น้อง นี่เมนูอาหารแซ่บๆมาฝากพี่น้อง นั่นก็คือ ผัดฉ่าปลาบึกนี่เพิ่งเอาอุปกรณ์นี่ยังแน่บ่เนี่ย ก็มีปลาบึก หั่นเรียบร้อยแล้วนะพวกเนี่ยเครื่องก็มีพริกไทยมีพริก แดงพริกเขียว กระชายโหระพาเครื่องปรุงรสนะ อันนี้ก็คือกระเทียมกับพริกตำเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาตั้งพี่บัดนี้ กระทะตั้งเลย มื้อนี้เราสิใส่น้ำมันมะพร้าว มันน่าร้อยเก้าสิบแปดที่มีมะพร้าวนี่ มันหนาวเนาะมื้อนี้ไปเนาะ อากาศหนาว
เป็นไข่เบิด
โอ้ยเนี่ย อ่าเริ่มละลายแล้ว โอ้ สิแซ่บปานยังไงบัดนี้ พอ ไฟเดือดจักหน่อยแล้วก็อ้าวพริกกระเทียมที่เราตำโขลกลงไป เมนู บ้านๆอยู่บ้านนาเราก็สิบแปดเด้อมื้อนี้เด้อ อืม อ้าว เดี๋ยวให้กระเทียม เหลืองจักหน่อย อ้าว
ไหว จามแล้ว
กระเทียม
ไปละ
เหลืองแล้วกะ ปลาหมึกปลาปลาบึกเข้าลงไปเลย ปลาบึก
สูตรนี้บ่ทอดก่อนติ
บ่บ่ได้ทอด เคล็ดลับก็คือปลาบึกเขาก็ต้องเอา ล้างน้ำบักนาวจักหน่อยนะมันบ่ให้มันคาวนะ ปลาบึกเขา <coughs> เติมน้ำลงจักหน่อย สิแห้ง บ่หลายดอก ผัดฉ่าปลาบึกนี่ เอาครับ ปลาบึกเฮาสุกจัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นละจังสิปรุง <coughs> ช่วงนี้เฮาอาจสิใส่กระชายลงน้ำจักหน่อยครับ เพื่อให้มันหอมไปนำกันจักหน่อย แต่ส่วนนี้เอาไว้ใส่ทีหลังเอาใส่ลงหน่อยเดียว จากปลาบึกเฮาสุกจัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้อง เฮาก็สิปรุงรสบาดนี้เอาเฮาหยังแหน่ อันใดมันแซ่บเฮาก็ใส่ลงไปเอาผงปรุงรสนี่รสดีนะ ใส่ลงไป อ่าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ผงปรุงรสแล้วยังชูรสนำอีกติ
จักน้อยบ่หลายดอก
มันบอกไผ
อืม
เจ้าไม่ถึงไผ
น้ำตาลจักน้อยน้ำตาลเท่ากับบันหน้ามีหยัง คนบ่กินกาแฟบ่นี่คือเหลือ ฮะบ่
กินกาแฟบ่ใส่น้ำตาล
อืม
ก็เลยเหลือ
แล้วบอกคนไผที่ว่ามันไผเลยมันคนไม่ถึง
ครับ หอยนางรม
อ๋อ
ซอส
ใส่เลยใส่ใส่มันอยู่
ใส่ลงไปจักน้อยอย่างละนิดละหน่อย
เพราะว่า ก็เป็นไรข้างเขาลงมา
อ่าน้ำปลา
ก็เป็นเลยสิตัวนี้
น้อยอ่า
แล้วว่าว่า
คนเข้ากัน
แล้วว่าที่บ่เป็นของจักน้อยแน่นี่ เดี๋ยวมันไถเลย
โอ้ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว
ไถกิน
หน้าตาดีป่ะไหม
ดี แต่ว่ามันไอ้ มันบ่แดงปานใด
บ่แดงบ่สิบ่เผ็ดติ
ย้านมันบ่เผ็ด
โอ้ใจเย็นๆยังมีพริกอีกอยู่เออ
อ๋อติ <laughs>
พวก
ยังว่าดิ
ข้างไป เดี๋ยวเราเราเป็นอย่างนี้
อ่าเอาเขาติดซิมเบิ่งน้ำมันก่อนว่าโอเคบ่
เปลี่ยนไปให้อยู่นั่นบ่
แล้วพอบอกแต่แสดงว่ามันเว้นก็
อืม
เป็นไดนัวแล้วบ่
นวดเลยเด้ เอาเอาเอานวดแล้วก็เครื่องเข้ามาเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเนี่ย พวกพริกไทยอ่อนพริกแดงพริกเขียวเนี่ยลงไป
ใช่เลย
ใบมะกรูด อ่า ใช่ ใส่ลงไปเลยบ้าเนี่ย บ่แซ่บบ่แซ่บรูไปเลยบ้าเนี่ย
อืม ดูหน้าตาดูดี มีสีสันละอ่าดูดีขึ้น
ดูดีขึ้นมันบ่อ่า คนต่อไป หน้าตาคืออะไรมันบอกบ้าเนี่ย
คือละคือละ
สุดท้าย โรยด้วย โหระพา
น้ำมัก
อ่า
อ้าวมันเดี๋ยวเขา
เรียบร้อย
ใช้ถุงอย่างนี้ผม
นี่ก็คือ ผัดชา
ใช้ถุงอย่างนี้เขา
ปลาบึก ของมันหน้าร้อยเก้าสิบแปดเฮา
เขาใช้ถุงอย่างนี้
ผัดชาเฮา ตักใส่จานทั่วแล้วล่ะบัดนี้ โอ้หน้าตาโอเคอยู่
ตัก ซ้ำใดแบบไหน
อ่าตักแล้วไปให้
เอ้ยลูก
ผู้เป็น ผู้ชิมมันเนี่ยเอา
ค้าเฮาลูกค้าเฮา
ผู้ชิมผู้ชิมลุงเอก
เอาเลยเลยน้อยเลย
เอาลุงน้อยลุงน้อยลุงน้อยชิมชิมชิม สองคนละสองคนละ
สองคนนั่นล่ะกินทา
อืม
กินทาซุ่มเกี่ยวข้าว
ผัดชาปลาบึก บ้านนาร้อยเก้าสิบแปด
อืม
แห้งดีเลยวะ
ปลาบึกจากน้ำโขงนะ
ผมว่ามันจากบ่อนี่บ่
ว่าจากบ่อนี่กินหมดแล้ว
<laughs> มาแล้วสิ
มันแห้งกว่าท่าน อืม
เป็นไงครับ
อืม
อืม
อ่ะ เออนี่คือยังครับ
หือพร้อมกันเนี่ย
แซ่บครับ
แต่
เต็มสิบให้สิบ
เว้ย